สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุกัน ก็จะเป็นกล่องกอนะคะ นี่เป็นพัสดุของพ่อนะคะนี่ อันนี้ค่าส่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะ สั่งแบบ อี เอ็ม เอส แบบพกงนะคะ เรามาแกะกันเลย เดี๋ยวมาดูตอนที่เราแกะเสร็จเลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็แกะได้แล้วนี่ มาดูของข้างในกันเลยค่ะ ของข้างในนั้นจะเป็นอะไร ว้าวว้าวว้าว อันแรกนะคะ จะเป็น อะไรไม่รู้อะเป็นแบบนี้นะคะ มีสามซอง แล้วอาจจะพูดเบานะคะต้องขอโทษด้วย อันนี้อะไรไม่รู้ห่อด้วยกระดาษสามอัน เดี๋ยวมาแกะกันเลย แต่ขอเคลียร์ของก่อนนะคะแป๊บนึง โอเคนะคะ ชิ้นแรกแกะมาจะเป็นแบบนี้ เป็นกระดาษที่ใช้กับเครื่องลาสตาหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นลายดำๆอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลย โอเคนะคะ ก็จะเป็นชิ้น กันเลยสามชิ้น แต่เราขอไม่แกะนะ พ่อด่าค่ะ โอเค แต่เราขอเคลียร์ของก่อนนะคะ แป๊บนึง โอเคนะคะ แล้วก็แกะกันเสร็จแล้วนะ ก็ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย